สาเหตุของการล่มสลายของจักรวรรดิโรมันในความเป็นจริง เหตุผลมีหลายประการ และทั้งหมดเชื่อมโยงถึงกัน จักรวรรดิโรมันได้รับการบำรุงรักษาตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อนคริสตกาล ถึงคริสตศักราชที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก โดยมีระยะเวลามากกว่า ห้าร้อย ปี ในช่วงยุคที่ทรงพลังที่สุด ดินแดนโรมันได้แผ่ขยายออกไปในดินแดนทางตะวันตกและใต้ของยุโรป บริทาเนีย เอเชียไมเนอร์ และทางตอนเหนือของแอฟริกา การสูญเสียครั้งใหญ่ของดินแดนเริ่มขึ้นในปีคริสตศักราชที่ สามร้อยเจ็ดสิบหก โดยการรุกรานของชาวกอธและป่าเถื่อน ในปี สามร้อยเก้าสิบห้า หลังจากชนะสงครามกลางเมืองที่ทำลายล้างสองครั้ง จักรพรรดิเทโอโดซิอุสก็สิ้นพระชนม์ ทำให้กองทัพล่มสลายอย่างมาก นอกจากนี้ดินแดนที่ยังคงถูกรบกวนโดยชาวกอธยังคงอยู่ในมือของลูกชายทั้งสองคนของพวกเขาที่ไม่สามารถปกครองได้ พวกป่าเถื่อนที่บุกรุกเข้ามาได้สร้างอำนาจของตนขึ้นในพื้นที่ส่วนใหญ่ของจักรวรรดิตะวันตกซึ่งไม่เคยมีความแข็งแกร่งที่จะลุกขึ้นมาอีกแม้ว่าความชอบธรรมจะยังคงอยู่มานานหลายศตวรรษ วันนี้เรารวบรวม ห้า เหตุผลที่ทำให้กรุงโรมล่มสลายมาฝากทุกคนกันค่ะ หนึ่ง การรุกรานของชนเผ่าอานารยชนในปีคริสตศักราชที่ สามร้อย กลุ่มชนเผ่าที่มีอิทธิพลและส่งผลกระทบต่อกรุงโรมมากที่สุดคือ ชนเผ่ากอธที่ได้กล่าวไปข้างต้น ชนเผ่ากอธได้รุกล้ำเข้าพรมแดนของโรมันมาได้ โรมันต้องทำสงครามกับชนเผ่ากอธจนถึงช่วงปลายศตวรรษที่ สี่ร้อยสิบ กษัตริย์อาลาริกแห่งเผ่าวิซิกอธขับไล่ชาวเมืองออกจากกรุงโรมได้เป็นครั้งแรก แต่จักรวรรดิของโรมันก็ไม่ย่อท้อ ทำการต่อสู้มาเรื่อยๆจนกระทั่งถูกบุกโจมตีครั้งใหญ่ในปี สี่ร้อยห้าสิบห้า โดยชนเผ่าแวนดัล และในที่สุดในปี สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ผู้นำชนเผ่าอนารยชนที่ชื่อฟลาวิอุส ได้ก่อจลาจลและทำการปลดจักรวรรดิโรมูลุส ออกุสตูลัสแห่งกรุงโรมได้สำเร็จ
การเสื่อมโทรมและการสลายตัวการควบคุมของกรุงโรม การสูญเสียการควบคุมทางการทหารและประชาชนของโรมัน ส่งผลต่อความสามารถของจักรวรรดิโรมันในการรักษาพรมแดนให้สมบูรณ์ การสลายตัวของกองทัพเริ่มอ่อนแอลงจากการขาดสงครามและการหยุดสวมชุดเกราะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้เสี่ยงต่ออาวุธของข้าศึก และเป็นสิ่งล่อใจที่จะหลบหนีจากการต่อสู้ การรักษาความปลอดภัยนำไปสู่การยุติการฝึกซ้อมอย่างเข้มงวด ความไร้ประสิทธิภาพทางการทหาร การเงิน การปกครอง ทำให้เกิดการทุจริต การทุจริตทำให้การเงินสาธารณะเบี่ยงเบนไปจากความต้องการของกองทัพ มีส่วนอย่างมากต่อการล่มสลาย ขุนนางวุฒิสมาชิกที่ร่ำรวยในกรุงโรมมีอิทธิพลมากขึ้นเรื่อย ๆ ในช่วงศตวรรษที่ ห้า และพวกเขายังสนับสนุนกำลังอาวุธในทางทฤษฎี แต่ไม่ต้องการจ่ายหรือเสนอคนงานของตนเองให้มาเป็นทหารเกณฑ์ พวกเขายังส่งเงินจำนวนมากไปยังคริสตจักรในระดับท้องถิ่น ตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ สี่ สภาเมืองสูญเสียทรัพย์สินและอำนาจซึ่งมักจะกระจุกตัวอยู่ในมือของผู้เผด็จการท้องถิ่นสองถึงสามที่อยู่นอกเหนือกฎหมาย
ในจักรวรรดิโรมันมีปัญหาสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุขมากมาย น้ำประปาที่ใช้สำหรับการอุปโภคบริโภคเข้าถึงบ้านของชาวโรมันผ่านทางท่อน้ำสร้างมาจากท่อตะกั่ว ไม่ว่าการระบายน้ำจะพยายามทำให้น้ำบริสุทธิ์แค่ไหน การปนเปื้อนของตะกั่วในท่อน้ำทำให้เกิดอัตราการตายสูงมากในหมู่ชนชั้นสูง นอกจากนี้พิษตะกั่วที่คร่าชีวิตประชาชนของชาวโรมันแล้ว ยังก่อให้เกิดสภาวะการมีบุตรยากและสูญเสียความทรงจำ ทำให้การคิด การตัดสินใจของชนชั้นสูงในกรุงโรมที่มีผลกับการปกครองของจักรวรรดิมีประสิทธิผลน้อยลง และนี่เป็นอีกสาเหตุหนึ่งของการล่มสลายของจักรวรรดิ นอกจากนี้ประชาชนที่มีการเข้าออกอย่างต่อเนื่องกับโคลอสเซียม ซึ่งอาจมีการสัมผัสกับศพและเลือดเป็นประจำ ซึ่งเป็นสาเหตุการแพร่กระจายของโรคจำนวนมาก ทำให้ประชาชนบริเวณโดยรอบโคลอสเซียมได้รับผลกระทบจากโรคที่เกิดขึ้น นอกจากนี้การบริโภคแอลกอฮอล์ก็ก่อให้เกิดปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญอีกประการหนึ่ง อีกปัจจัยหนึ่งที่มีส่วนทำให้การล่มสลายของจักรวรรดิโรมัน คือในช่วง สี่ร้อย ปีที่ผ่านมา ความสำเร็จทางวิทยาศาสตร์ของชาวโรมันถูกจำกัดไว้เพียงเฉพาะด้านวิศวกรรมและการบริการสาธารณะ ชาวโรมันมีเทคโนโลยีและวิศวกรรมในการสร้างถนน สะพาน และท่อระบายน้ำที่ยอดเยี่ยม นอกจากนั้นยังมีการสร้างระบบการแพทย์แห่งแรกเพื่อประโยชน์ของคนยากจนอีกด้วย แม้ว่าจักรวรรดิโรมันจะมีวิทยาการที่ล้ำสมัย แต่วิทยาการทั้งหมดล้วนเกิดจากการพึ่งพาแรงงานมนุษย์และสัตว์ ทำให้ล้าหลังในด้านของวิศวกรรมประดิษฐ์จำพวกวัตถุดิบต่างๆ เมื่อมาถึงจุดที่ประชาชนชาวโรมันมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น การหาทรัพยากรและวัตถุดิบด้วยเพียงแรงงานมนุษย์และสัตว์จึงไม่เพียงพอ ขณะเดียวกันก็ไม่สามารถเอาชนะอารยธรรมอื่นๆได้ ทำให้จักรวรรดิโรมเริ่มสูญเสียดินแดนที่พวกเขาไม่สามารถดูแลได้ด้วยกองทัพ